สวัสดีครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลโดยคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอัปเดตแผนที่เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพมุมกว้างว่าสถานการณ์ในปัจจุบันบริเวณฉนวนกาซามีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยตอนนี้นะครับทางอิสราเอลได้มีการเปิดแนวรุกถึงสามจุดก็คือบริเวณชายหาดของฉนวนกาซาแล้วก็ตรงจุดผ่านแดนเอเลช รวมถึงแนวรบทางตะวันออกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทางเหนือสุดของฉนวนกาซาก่อนนะครับหลังจากที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินก็ได้มีการเข้ามายึดพื้นที่บริเวณชายหาดของฉนวนกาซาและเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมมีการรายงานออกมาครับในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นว่ากองกำลังของอิสราเอลได้มีการรุกคืบเพิ่มเติมเข้ามานอกจากนี้ครับในวันเดียวกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมกองกำลังของทางอิสราเอลได้มีการเคลื่อนกำลังจากจุดผ่านแดนเอเลชเข้ามายึดพื้นที่เพิ่มเติม นอกจากนี้ครับแนวรบทางตะวันออกกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยก็ได้มีการรุกเข้ามาแล้วก็ยึดพื้นที่ตรงนี้ด้วยทีนี้ครับหากท่านผู้ชมจำกันได้อิสราเอลเนี่ยได้มีการประกาศไปว่าให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซาอพยพออกจากพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเพราะทางอิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินบริเวณนี้ซึ่งหากเรามองจากภาพมุมกว้างเราจะเห็นว่าการรุกของอิสราเอลนั้นนอกจากจะรุกจากทางเหนือลงมายังมีการรุกทางตะวันออกตรงนี้ครับโดยแอดมินมองว่าการรุกทางตะวันออกของอิสราเอลก็คือเพื่อตัดเส้นทางที่เชื่อมระหว่างทางเหนือของฉนวนกาซาแล้วก็ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาหลังจากกองทัพอิสราเอลนะครับปิดเส้นทางที่เชื่อมระหว่างทางตอนใต้ของฉนวนกาซาแล้วก็ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาได้แล้วเสร็จกองทัพอิสราเอลที่รุกบริเวณทางตะวันออกก็จะเคลื่อนพลขึ้นมาโดยมีเป้าหมายก็คือกวาดล้างกลุ่มฮามาสส่วนแนวรบทางตอนเหนือก็จะดันแนวรบลงใต้มาเรื่อยๆหากเรามองจากแผนที่เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ทางอิสราเอลกำลังจำกัดพื้นที่สำหรับปฏิบัติการทางทหารให้มีพื้นที่เล็กลงเพื่อที่จะง่ายสำหรับปฏิบัติการการรบทำไมทางอิสราเอลเนี่ยถึงต้องการตัดขาดทางเหนือกับทางใต้ของฉนวนกาซาเหตุผลหลักๆแอดมินมองว่าอย่างนี้ครับหากอิสราเอลเนี่ยทำการรุกจากทางเหนือลงมาเรื่อยๆเมื่อกลุ่มฮามาสนะครับไม่สามารถต้านทานการรุกของอิสราเอลแนวรบก็จะค่อยๆขยับถอยลงมาหากทางอิสราเอลไม่ปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้ กลุ่มฮามาสที่ถอยร่นก็จะข้ามไปอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาจุดที่ทางอิสราเอลบีบให้ชาวปาเลสไตน์ไปกระจุกกันอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาณเวลานี้ฉะนั้นทางอิสราเอลเนี่ยต้องการเข้ามาควบคุมเพื่อแบ่งฉนวนกาซาเป็นสองฝั่งก่อนแล้วเข้ามาเคลียร์กลุ่มฮามาสบริเวณทางเหนือของฉนวนกาซาให้หมดก่อนหากทางอิสราเอลนะครับทำสำเร็จพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาก็อาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปแต่แอดมินมองว่าตอนนี้นะครับสเกลหลักๆในการรบของอิสราเอลก็คือพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาการรุกของอิสราเอลเนี่ยหากท่านผู้ชมเห็นในคลิปนะครับจะมีหลายคลิปอยู่ที่ทางอิสราเอลตัดสินใจที่จะใช้พวกรถแทรกเตอร์เข้าทำลายที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์พยายามทำให้สมรภูมิรบเป็นพื้นที่โล่งเปิดที่สุดทำไมทางอิสราเอลเนี่ยถึงต้องทำลายตึกของชาวปาเลสไตน์ด้วยเพราะว่าตึกเหล่านี้เนี่ยบางทีมันอาจจะถูกกลุ่มฮามาสใช้เป็นพื้นที่หลบซ่อนในการซุ่มโจมตีกองกำลังของอิสราเอลเราจะเห็นว่ากองกำลังของอิสราเอลนะครับหลังจากลุกคืบไปเนี่ยก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ไปด้วยนี่เป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์นะครับถึงการรบที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาคลิปนี้นะครับเราจะไม่บอกว่าใครผิดใครถูกเป็นเพียงการอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นว่าปัจจุบันสถานการณ์ในฉนวนกาซานะมันเกิดอะไรขึ้นและมันมีแนวโน้มเป็นไปทิศทางใดเพราะว่าตอนนี้ครับหลายๆพื้นที่ทั่วโลกนะครับก็มีการแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เรียกร้องสำหรับชาวปาเลสไตน์อีกฝั่งหนึ่งก็สนับสนุนอิสราเอลไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยชั้นคลิปนี้เนี่ยจะไม่บอกว่าใครผิดใครถูกแต่จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ให้เห็นภาพรวมครับว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณทางตอนเหนือของฉนวนกาซาตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ